สวัสดีจ้าเช้าวันเสาร์ ยายมา ยายมาสวยข้าวนึ่งข้าวกิน ให้สามีไปทำงาน แต่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอก นึ่งแต่ข้าวให้เลา เลาไปซื้อกินน่ะนะ กับข้าวอยู่หน้างานแม่ค้าหลายเขามาขายนะ อยากกินหยัง ซื้อถุงสองถุงก็อิ่มละ มีเบิดแม่ค้าพ่อค้านะ ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ขนมข้าวต้มนมเนย รถพุ่มพวงเขามาขายนะ แมงหมากไม้หมากตอกมีเบิด นึ่งแต่ข้าวได้ยายนะ ยายสิเฮ็ดแต่กับข้าว เฮ็ดกับข้าวแลงให้เลา ตอนเช้านี้สบาย นึ่งข้าวแล้วเราก็ไปทำงาน ยายตื่นแต่ตีห้าไปเด้ มื้อนี้ลูกชายไปทำงานนำพ่อมื้อนี้ ลูกชายกก แม่ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วลูกชายทำไปทำงานนะ เมื่อใดลูกชายบ่ไปทำงานแม่ก็เซ็งแล้ว เซ็งเซ็งเซ็งกูแล้ว เซ็งเฮาละ เว้าบักหลาบักคำเลย เว้าให้บ่ได้ได้ละ ไปทำงานบ่บักหลามื้อนี้ ตื่นแต่เช้าก็เอาแม่ก็เอาเงินให้ร้อยหนึ่ง ให้พ่อสองร้อย พอสองร้อยก็บ่ได้ใช้ดอก ใช้แต่ซื้อเผาแล้วก็ มื้อนี้ซื้อกินก๋วยเตี๋ยวลาวะ ตอนเช้ากินข้าวตอนเที่ยงสิกินก๋วยเตี๋ยวลาวะ สองร้อยยันเบิดอยู่มื้อนี้เพราะว่าลูกชายไปนำ งานพอเข้าเลยในงาน งานบ่อึดบ่อยากเลยนี่ งานเชื่อมเหล็กเชื่อมหยังมันไปมันก็ไปเชื่อมเหล็กลูกชาย เชื่อมเหล็กก็บ่ได้ตากแดดพี่น้อง เฒ่าแก่ซื้อเต็นท์ ซื้อเต็นท์หลังบักใหญ่มากางให้ อยู่กลางถนนพู้น เห็นลูกน้องตากแดดทำงานนะ เราเลยซื้อเต็นท์มา โอ้ยไม่ไหวแล้วลาวะ ร้อนนะนี่ลาวะ หาก็ขึ้นได้เฒ่าแก่ก็ได้ ตากแดดมาร้อยปีแล้ว จนสิเฒ่าเลยหาก็ซื้อเต็นท์ให้ ก็ดีกว่าบ่ซื้อเนาะ ซื้อซ่าก็ได้ เห็นอัน เห็นช่างใหญ่เนาะ ทำงานตากแดดแล้วซื้อเต็นท์มากางให้แล้วบัดนี้ บ่ได้มี เราบ่ได้ขอเด้ เราเห็นหั่นแหละนะ เพราะว่าเราหากะปลดเกษียณ ปลดเกษียณมาเฝ้าหน้างาน เราเห็นแล้วเราซื้อเต็นท์มาให้บัดนี้ สบาย บ่ได้บ่ตากแดด ตากแดดแต่พวกอัน เทปูนนั่นแหละ ถ้าเฮ็ดงานในฮ่มก็เชื่อมเหล็กเชื่อมหลา มัดเหล็กมัดหลาก็ อยู่ในฮ่มบ่ได้ตากแดดแหละ สบาย